สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เป็นละครเข้มข้นที่ชวนติดตามตั้งแต่วันเปิดตัวตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายในสัปดาห์นี้เลยค่ะ งานนี้แวมไพร์คลั่งรักพระเอกเคนธีรเดชมาขอบคุณแฟนๆที่ติดตามและให้กำลังใจละครเรื่องรักนิรันดร์จันทรามาโดยตลอด พร้อมออกตัวไม่เบรกว่า สาม ตอนสุดท้ายที่จะได้ดูกันนี้ คือความสนุกแบบเดาเนื้อเรื่องไม่ได้ มีการเฉลยเรื่องราวที่คาดไม่ถึง โดยเฉพาะบทสรุปความรักของแวมไพร์คลั่งรักคนนี้โรแมนติกแบบใจละลายกันเลยค่ะ นานๆจะได้ปล่อยของในละครแฟนตาซี พระเอกหล่อเทพพี่เคนธีรเดชก็จัดหนักจัดเต็ม ให้แฟนๆหน้าจอได้อิ่มฟินกันทั้งฉากรักกับนางเอกไอซ์ปรีชยา และฉาก ซี จี รัวๆ ทั้งบู๊ทั้งฮาโดยเฉพาะ สาม ตอนสุดท้าย ที่รวมความพีคของเรื่องราวความรักนิรันดร์สองร้อย ปี แบบเข้มข้นห้ามกระพริบตา ถึงขนาดแวมไพร์หล่ออมตะอย่างพี่เคนขอคว้าไมค์สีสันบันเทิง มาขายของด้วยตัวเองเลย เพราะมีจุดพลิกที่คาดไม่ถึงของกองทัพตัวละครในเรื่อง ทั้งแวมไพร์ทชา ต้องจันพี่วิลลี่ พี่จอยวาวา ไปจนถึงพี่เออนันต์ห้ามพลาดเด็ดขาด มาติดตามกันว่าแวมไพร์จะรักกันกับมนุษย์ได้ไหมในรักนิรันดร์จันทราตอนจบวันอาทิตย์นี้ค่ะ
สาม อี พี สุดท้ายนะครับ มีเรื่องต้องต้องตัดใจ มีเรื่องต้องต้องให้ให้ขบคิดเยอะมากอะไรเงี้ยครับ ก็พลาดไม่ได้เข้มข้นแล้วก็สนุกแน่นอน อันนี้ผมเองก็ ผมเองยังเหนื่อยใจเลยนะ <laughs> ต่อให้เราจะรักกันยังไงอะนะใช่ไหมแต่ด้วยความที่สุดท้ายแล้ววันหนึ่งยังไง ผมก็ยัง ต้องอยู่ต่อไปไงแต่ในขณะที่ต้องจันเนี่ยก็คือคนคนหนึ่งใช่ไหม สุดท้ายแล้วเนี่ย บอกไม่ได้ครับ <laughs> ทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันพลาดไม่ได้เลยนะครับสามตอนสุดท้ายจบแล้วนะครับ ต้องดูครับ
ฝ่าฟันอุปสรรคความรักเรื่องฐานะที่แตกต่างกันของครอบครัวมาอย่างโชกโชน ล่าสุดพรตหนุ่มสายธรรมพระเอกโบ๊ทธาราได้เฮ เมื่อครอบครัวไฮโซของนางเอกลาล่าราริสาเปิดโอกาสทองให้ยกสินสอดก้อนโตมาเจรจา สู่ขอมั่นหมายถึงห้องรับแขกในบ้าน ฉากนี้หนุ่มโบ๊ท modify ตัวเองใหม่ทั้งฐานะรูปลักษณ์กะมัดใจว่าที่พ่อตาแม่ยายอย่างพี่ต้นจักริพี่หมวยอัญสนาและพี่น้ำฝนพัชรินพี่สาวคนโตจอมโหด แต่ความสุขและความหวังมาไม่ถึงสามวิก็ต้องหุบยิ้มเปลี่ยนโหมดมาโชว์ความดราม่าจัดเต็ม เมื่อครอบครัวลาล่าเปิดตัวคู่มั่นตัวจริงอย่างไวกูล งานนี้หนุ่มโบ๊ทต้องเรียกน้ำตาแห่งความผิดหวังออกมาแบบทะลักทลาย เรียกว่ารวยอย่างเดียวไม่พอต้องชาติตระกูลดีด้วย แฟนๆมาให้กำลังใจกันว่าพรตจะชนะใจครอบครัวชัชรีได้ยังไงในปีศาจแสนกลค่ะ
ถึงขนาดแบบเอาเงินอะไรทุกอย่างไปให้แล้ว ก็ยังหาว่ามันถึงชาติตระกูลของเขาแบบไปไปถึงพ่อแม่อะไรนู่นก็แบบ
เรียกได้ว่าคนที่จะมาเป็น ลูกเขย ต้องเพียบพร้อมจริงๆต่อให้รวยเป็นร้อยล้าน
อืม
แต่ว่า ชาติตระกูลไม่ดีต้นตระกูลไม่ดี
ก็
ก็ไม่เอาอะไรเงี้ย
ไม่ได้ใช่
เราเป็นแบบ
อืม
นายธนาคาร ที่บ้านทำนงทำนาอะไรเงี้ยแล้วเขาวางตัวไว้สูงขนาดนั้นเขาแบบไม่เอาอยู่แล้ว
อ่า ใช่
เราอะทำทุกอย่างตามเงื่อนไขหมดแล้วแต่ว่าเขาก็ยังมาทำแบบนี้อยู่มันก็เลยแบบค่อนข้างหนักกว่าทุกครั้ง
ใช่มันหมดหมดทางหวัง
ทุกครั้งอาจจะแบบ อาจจะรับได้อาจจะทำใจได้แต่ครั้งนี้คือค่อนข้างพังอย่างนี้ดีกว่าฝากให้กำลังใจคู่พวกเราสองคนนะครับชัชรีกับรถ
อืม คุณพรต
สู้มาแล้วจนถึงตรงนี้ก็หลายๆคนคงคิดว่าแบบคงไม่สมหวังแต่ว่าคนดีผีคุ้มฮะเรามีไพ่ไม้ตายนะผม
อ่าฮะ
ตามลุ้นกันต่อว่าจะลงเอยยังไงครับผม
ค่ะสู้ต่อไปค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้วันนี้จะพาไปขยี้เบื้องหลังและภาพที่ไม่ได้ออกอากาศของละคร Dare to Love ให้รักพิพากษา พี่สายฝนแอบกระซิบมาว่ามีหลายฉากเลยค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชี่ช้าง ยัง move on จากละคร Dare to Love ให้รักพิพากษาสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้เลยค่ะ เพราะมีทั้งฉากฟิน ฉากฮาแล้วก็ฉากดราม่าเต็มไปหมด งั้นเรามาขยี้กันให้สุดๆกันไปเลยค่ะ กับเบื้องหลังและภาพที่ไม่ได้ออกอากาศอุ๊ยตื่นเต้น
ฉันชอบเธอ ทุกนาที
ทันทีที่ก้าวเท้าขึ้นเกาะ คิวก็เซลฟี่กับพี่ทิชาทันที แต่งานนี้ไม่เห็นว่ารูปออกมาเป็นยังไง ขยี้มาให้ค่ะ
อยากบอกกับเธอว่าฉันชอบเธอ ทุกนาที
หลังจากนั้นคุณแฟนกับแฟนคุณก็ทั้งร้องเพลงดูพระอาทิตย์ขึ้นกินข้าวถ่ายรูป แต่มีอีกกิจกรรมที่ไม่ได้เห็นในละคร นั่นก็คือ
ทุกนาที
นวดค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะพี่ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่เนี่ย จะเป็นความลับของเราสองคน
ส่วนสองสาวแต้วกับดาหลาที่เห็นสภาพดูไม่จืดตอนเช้า นั่นก็เป็นเพราะว่า
ดารา ลุกลุกลุก ลุกขึ้นมาเร็วเร็ว
ปิดท้ายด้วยบอสเบนกับคามิเลีย ที่ในละครแสนดราม่าแต่เบื้องหลังความหวานของคู่นี้มีอยู่จริงค่ะ
อยากบอกกับเธอ ว่าฉันชอบเธอ ทุกนาที ฉันชอบเธอ ทุกนาที ฉันชอบเธอ ทุกนาที
ทั้งหมดเป็นภาพ unseen จากทริปกระบี่ที่ไม่ได้เห็นในละคร และจะไม่ได้เห็นที่เอามาขยี้ให้ชมค่ะ คุณแฟน คุณแฟนคะ มานั่งนี่ค่ะ มานั่งกับแฟนคุณ มาดูละครด้วยกัน Dare to Love ให้รักพิพากษาจะมาแล้ว มานั่งนี่ ฮะ ลืมไป ไม่มีแฟน เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชี่ช้าง
ตอนนี้เราไปติดตามความรักต่างวัยหัวใจมุ้งมิ้งของทนายพิชากับหนุ่มคิว ในละคร Dare to Love ให้รักพิพากษากันเลยค่ะ สีสันบันเทิงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ